ขันแข็ง
นำมาขันแข็ง
ทั้งเลือกกะแต่ง
ทั้งเลือกกะแต่ง
มาแล้วสวยงาม
มาแล้วสวยงาม
ขอให้คนงาม
ขอให้คนงาม
ได้ฟังกันเบิ่ง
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 เอ้ยสาวเอ้ยสาว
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 สาวใส่เสื้อขาว
สาวใส่เสื้อขาว
จังใดเล่าน้อง
จังใดเล่าน้อง
สาวใส่สร้อยทอง
สาวใส่สร้อยทอง
สวมนาฬิกา
สวมนาฬิกา
อ้ายอยากถามว่า
อ้ายอยากถามว่า
มีผัวแล้วไป
มีผัวแล้วไป
มีแฟนแล้วบ่
มีแฟนแล้วบ่
อ้ายอยากติดต่อ
อ้ายอยากติดต่อ
อยากขอสมัคร
อยากขอสมัคร
อ้ายอยากขอฮัก
อ้ายอยากขอฮัก
เป็นสู่เป็นแฟน
เป็นสู่เป็นแฟน
พอได้ควงแขน
พอได้ควงแขน
บ้านนั่นบ้านนี้
บ้านนั่นบ้านนี้
ชมประเพณี
ชมประเพณี
การแข่งเรือยาว
การแข่งเรือยาว
สนใจอ้ายบ่
สนใจอ้ายบ่
ไอ้หนุ่มรูปหล่อ
ไอ้หนุ่มรูปหล่อ
นักพากย์เฮือยาว
นักพากย์เฮือยาว
ว่าได้น้องสาว
ว่าได้น้องสาว
จังใดน้องสาว
จังใดน้องสาว
เอ้ยสาวเอ้ยสาว
เอ้ยสาวเอ้ยสาว
สาวบ้านโพนสา
สาวบ้านโพนสา
ขายยาดอดกอ
ขายยาดอนกอ
สาวบ้านทบอ
สาวบ้านทบอ
ขายส้มปลายอน
ขายส้มปลายอน
สาวบ้านโคกคอน
สาวบ้านโคกคอน
ขายผู้ขี้ไก่
ขายผู้ขี้ไก่
สาวศรีเชียงใหม่
สาวศรีเชียงใหม่
ขายไก่ตาโป
ขายไก่ตาโป
สาวบ้านปะโค
สาวบ้านปะโค
เอาโอรีดผ้า
เอาโอรีดผ้า
สมกับเขาว่า
สมกับเขาว่า
บ้านนอกอีหลี
บ้านนอกอีหลี
สาวบ้านเมืองหมี
สาวบ้านเมืองหมี
เหน็บหวีอาบน้ำ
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 สาวบ้านโพนงาม
สาวบ้านโพนงาม
ทั้งเว้าทั้งจ่ม
ทั้งเว้าทั้งจ่ม
ผู้สาวบ้านทม
ผู้สาวบ้านทม
แม่นสาวเว้าพวน
แม่นสาวเว้าพวน
เว้าสาวเว้ามวน
เว้าสาวเว้ามวน
เว้าบ่ถึกม่วน
เว้าบ่ถึกม่วน
มันเว้าบ่ม่วน
มันเว้าบ่ม่วน
แม่นสาวบ้านโค
แม่นสาวบ้านโค
เว้าพอถึกโศก
เว้าพอถึกโศก
สาวบ้านอุ้มเย็น
สาวบ้านอุ้มเย็น
กินแล้วนอนเว็น
กินแล้วนอนเว็น
สาวท่าสำราญ
สาวท่าสำราญ
เทิงใหญ่เทิงยาน
เทิงใหญ่เทิงยาน
สาวบ้านหนองแวง
สาวบ้านหนองแวง
ทาปากแดงๆ
ทาปากแดงๆ
แม่นสาวป่างิ้ว
แม่นสาวป่างิ้ว
มักบิดมักพลิ้ว
มันบิดมันพลิ้ว
มักสอดมักคิ้ว
มักสอดมักคิ้ว
ทาปากเขียนคิ้ว
ทาปากเขียนคิ้ว
เล่นเบานำทาง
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 เอ้ยสาวเอ้ยสาว
เอ้ยสาวเอ้ยสาว
อย่าเคียดเด้อสาว
อย่าเคียดเด้อสาว
เว้าหยอกดอกสาว
เว้าหยอกดอกสาว
มีเพียงเป็นกลอน
มีเพียงเป็นกลอน
เซิ้งเฮือเท่านั้น
เซิ้งเฮือเท่านั้น
เอ้ยสาวเอ้ยสาว
เอ้ยสาวเอ้ยสาว
ขอลงเด้อสาว
ขอลงเด้อสาว
เดี๋ยวอ้ายสิพาว
เดี๋ยวอ้ายสิฟ้าว
ไปพากย์เฮือกัน
ไปพากย์เฮือกัน
จักหน่อยนั่นนั่น
จักหน่อยมันนั่น
จักหน่อยเขาปล่อย
จักหน่อยเขาปล่อย
มันสิบ่ทัน
มันสิบ่ทัน
ขอลงเด้อสาว
ขอลงเด้อสาว
อย่าเคียดเด้อสาว
อย่าเคียดเด้อสาว
ขอโทษเด้อครับ
ขอโทษเด้อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัย
ชัยโย ชัยโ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 ย เพียงจึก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 
เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
ขอบคุณนะครับ นี่เป็นกลอนเซิ้งเรือยาวจากท่านอาจารย์วิรศักดิ์ วนังศรี